สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเวอร์วังอลังการครับวันนี้หลังจากที่ทุกคนน่ะ <coughs> ให้ความสนใจกับเพจเชฟนะครับแล้วก็ inbox ข้อความมาเยอะมากเกี่ยวกับการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆในการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือว่าจะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของ อะไรล่ะ ต้มเลือดหมูนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอย่างทุกอย่างที่เป็นน้ำใสนะครับเพื่อนวันนี้เชฟก็เลยจัดเต็มครับมาบอกสูตรเลยนะครับเพื่อนๆเวอร์วังอลังการครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เชฟด้วยครับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับบอกหมดไม่กักสูตรเพจนี้เพจเดียวหนึ่งเดียวในไทยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆมาดูกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเชฟจะเอากระดูก เขาเรียกกระดูกเล้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยเอาไปล้างน้ำกับน้ำเกลือนะครับแล้วเราจะไปลวกผ่านน้ำหนึ่งน้ำนะครับเพื่อนๆแค่ลวกนะครับให้เมือกมันออกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเราจะลวกหนึ่งน้ำนะครับแล้วเราจะผสมกับไก่ครับใครใช้ซี่โครงไก่ก็ได้แต่นี้เชฟใช้เป็นไก่สะโพกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราจะเอาใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆใส่ไปเลย เนี่ยใส่นะใส่กระดูกหมูลงไปด้วยแล้วทำกระดูกไอ้ทำน้ำซุปเนี่ยเราต้องคอยช้อนฟองออกครับเคล็ดลับนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจให้เชฟด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับใส่ไปเลยครับอันนี้เราลวกก่อนครับเราไปขยำเกลือสัก2-3 ทีแล้วก็ไปลวกน้ำทิ้งนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเมือกนะครับแล้วเราก็จะใส่นี่ครับของเชฟใช้แค่3อย่างเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ3อย่างจริงๆครับมีกระเทียมนะครับกระเทียมสดหัวไชเท้านะครับเพื่อนๆแล้วก็หอมหัวใหญ่แต่นี่มันใหญ่จริงๆครับหอมหัวใหญ่ที่อเมริกาครับเพื่อนๆเวอร์วังอลังการครับอันนี้สูตรนี้ไปทำขายได้นะครับเชฟไม่ห่วงสูตรครับเอาไปทำขายจะเป็นดีมากต่อเชฟครับเป็นวิทยาทานนะครับเพื่อนๆเราใส่หอมขาวลงไปนะครับเพื่อนๆใส่หอมขาวลงไปใส่หัวไชเท้าลงไปนะครับเพื่อนๆเราก็กะเอาเพราะว่ายิ่งใส่ผักพวกเนี้ยเยอะเชฟใส่แค่นี้ครับอย่าเชฟไม่ใส่ผักชีเพราะผักชีเนี่ยจะทำให้น้ำขุ่นครับไม่อร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับหลังจากนั้นเราจะใส่เกลือนะครับเราจะใส่เกลือลงไป1ช้อนชานะครับเพื่อนแล้วเราก็จะใส่คนอนะครับคนอลงไปด้วยนี่ใส่คนอลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับเราใส่พริกไทยครับอันนี้ซอสสูตรนี้ทำได้หมดทุกซอสเลยนะครับเพื่อนๆทุกก๋วยเตี๋ยวนะครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอร่อยมากครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวใส่ลงไปครับเทลงไปนะครับซีอิ๊วขาวนี่นะครับใส่ซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดนึงก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ซอสฝาเขียวครับซอสปรุงรสนะครับเพื่อนใส่ไปหน่อยหนึ่งครับนี่ทุกอย่างใส่อย่างนี้นะครับแล้วตอนนี้ก็รอให้เดือดนะครับแล้วสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆเปิดเร่งไฟครับพอไฟเดือดนะครับเพื่อนๆเราจะบีบน้ำปลาลงไปครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่าใส่น้ำปลาในซุปไม่เหม็นคาวหรอครับอันนี้ไม่เหม็นครับอร่อยมากครับเป็นการที่แบบว่าสูตรนี้มันจะเตะจมูกมากเลยครับเตะจมูกในการกินก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างครับเพื่อนๆนี่ครับบีบลงไปนะครับเชฟจะบีบลงไป บีบลงไปนี่ครับแล้วเดี๋ยวเราพอมาเดือดนะครับเราจะคอยช้อนฟองออกแค่นี้ครับตั้งเคี่ยวไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับรับรองครับสูตรนี้ขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่านะครับเพื่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจในเชฟครับเดี๋ยวเชฟจะต้องไปก่อนครับเพื่อนโอเคครับเนี่ยเพื่อนๆแล้วอันนี้นะครับเราสามารถทำเอาไว้เนี่ยทำไว้หม้อใหญ่ๆแล้วก็เพิ่มตามสูตรไปได้ครับ เพิ่มตามจำนวนสูตรได้เพราะว่ามันจะหอมมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็ ในการทำเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวมาเริ่มเดือดแล้วเราจะคอยช้อนฟองออกครับเนี่ยเราต้องคอยช้อนฟองให้มันน้ำมันใสนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเชฟก็ทำเป็นบ้านๆครับไม่มีสูตรตายตัวอะไรแต่ว่ามาบอกเทคนิคในการทำเฉยๆครับเพื่อนๆเนี่ยช้อนฟองทิ้งนะครับถ้าน้ำมันแห้งเราก็เติมไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะชิมรสกันแต่ว่ารอให้มันสักประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งเราก็ชิมรสไปเรื่อยครับเพื่อนๆเทเอาน้ำเอาฟองมันออกครับ เนี่ยครับแค่นี้เราก็ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวอร่อยเวอร์วังอลังการครับไปก่อนครับเพื่อนๆตอนนี้ออเดอร์เข้าแล้วเชฟต้องทำงานไปด้วยถึงได้พูดเร็วนะครับเพื่อนๆโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไปก่อนครับบ๊ายบาย